เปิดราคาค่าจ้างหมอลำใหญ่ในฤดูกาลนี้ เอาเป็น
ค่ะ
เก้า อันดับแล้วกันตัวเลขสวยๆเนาะเก้าอันดับหมอลำวงใหญ่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ราคาค่าจ้างอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง แต่เห็นราคาแล้วโอ้โหตัวเลขแล้ว
อืม ค่ะ
รู้สึกว่า
อือฮึ
ตัวเลขปีนี้เหมือนจะขยับขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งหมอลำปีนี้หมอลำกำลังเป็นกระแสมาแรงมากๆแล้วหมอลำ
ค่ะ
ทุกๆวงก็หลังจากผ่านวิกฤตโควิดมาแล้วหมอลำเขาจากตอนนี้ปีนี้เขากล้าลงทุนแล้วเพราะรู้ว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่จะมาทำให้หมอลำไม่ได้แสดงละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยลงทุนครั้งใหญ่ทุกคณะเลยเพิ่มจอ
อืม
แอล อี ดี เพิ่มแดนเซอร์เอยเพิ่มฉากแสงสีเสียงเพิ่มลำโพงขึ้นมาหลายๆวงอัปเกรดตัวเองขึ้นมา
ใช่ค่ะ อือฮึ
ทำให้ราคาอาจจะมีขยับขึ้นบ้างด้วยกับตามอันนี้ด้วยนะค่าครองชีพด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ราคาที่เราจะมาเปิดในวันนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็สถานที่ด้วยอ่าคือไม่ใช่ราคาตายตัวแต่เป็นราคาแบบคร่าวๆที่หมอลำเขาตั้งไว้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นราคาที่ต่อรองกันได้พูดคุยกันได้สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้เลยว่ามีคิวว่างตรงกับที่เราจะเอาหมอลำมาลงไหมถ้าตรงกันก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
say yes กันคุยราคากันเลยอืม
อือฮึ ใช่ค่ะ อารมณ์มัน
อ่ะ มาเป็นเก้าอันดับกันเลยเนาะอ่าเก้าอันดับราคาค่าจ้างหมอลำฤดูกาลสองห้าหกหกถึงสองห้าหกเจ็ดนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
โอเค
อ่ะ มาดู
มาเรามาเริ่มอันดับที่เก้าเลยอันดับที่เก้าเป็นวงไหนคุณแม่
ค่ะ ค่ะอันดับที่เก้าค่ะ หมอลำเสียงวิหกค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ว้าว
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถึง
อืม
สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ครับผม
อันนี้ต่อรองกันได้นะคะ เหมือนอย่างที่บ่าวโจ้ได้พูดไปตั้งแต่ช่วงแรกค่ะอืม
อืม อือฮึ ก็คือสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ว่าคิวว่างตรงกันไหม
อือฮึ
แล้วจะไปจัดที่ไหนแล้วคิวก่อนหน้านี้เขาแสดงอยู่ที่ไหนถ้ามันไม่ได้ไกลมากอันนี้ก็ราคาอาจจะไม่สูงมากแต่พูดถึงราคานี้ก็ไม่ได้แพงนะ
ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
บาทจนถึง สองแสนเก้าหมื่นบาทเพราะว่าเขาจะจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับสำหรับเสียงวิหกฤดูกาลที่สี่ของเขาเนาะอัพมาหลายอย่างเลยคุ้มแน่นอนครับอืม
เก้าอือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะอ่ะ มาเที่ยว
อ่ามาถึงอันดับที่แปดนะครับผม
ค่ะคำผุนร่วมมิตรค่ะ
อื
อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ม
บาทค่ะ ถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อืม
อืม คำผุนร่วมมิตร
คำผุนก็คุ้มนะคำผุนก็คือฉายาหมอลำเต้ยสู่ตาย
ค่ะ
เต้ยมวลอีหลีเป็นหมอลำที่เต้ยดูที่สุด
ค่ะ
อ่า
เออ
คุ้มจริงๆสามารถติดต่อเข้าไปหาพ่อวิทูลได้เลยนะครับสอบถามคิวงานสอบถามราคากันได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะต่อมาค่ะ
อ่า
อยู่อันดับที่เจ็ดค่ะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ครับ อืม
อยู่ที่ สองหมื่นแปด เอ้ย สอง ขออภัยค่ะ สองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ถึง สามแสน บาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าบวกแอนอรดีอีกก็จะเป็นอีกหนึ่งราคาเนาะอันนี้ต้องไปตกลงกันเองกับคุณบอยศิริชัยอืม
อืมก็จำครับ ใช่ครับอันนี้เป็นราคาของ
คร่าวๆของ
เต็มวงของใจเกินร้อยนะครับแต่ถ้าเจ้าภาพสนใจอยากจะได้
ใจเกินร้อยค่ะ
เอ บี นะครับเชื่อว่า
ค่ะ
ถ้าเอาคุณแอลอรดีไปแฟนคลับอาจจะต้องเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนคุ้มแน่นอนแต่ว่าราคาก็อาจจะบวกขึ้นไปอีกอันนี้ก็สามารถไปพูดคุยราคากันได้ว่ายังไงเนาะเท่าไหร่เออ
ใช่ค่ะ นิดนึง ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ มาที่อันดับที่หกค่ะ รัตนสินค่ะ
รัตนสินอินตราไทล่านะครับอันนี้ก็เป็นหมอลำอีกเขาเรียกว่าหมอลำบรมครูอีกหนึ่งวงเนาะที่ตั้งมานานแล้วแล้วก็มาตรฐานก็ดีมากอืม
ค่ะ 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 อยู่อยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ ถึงสามแสนสองหมื่นบาทค่ะ โอ้โห
อืม อันก็เต็มผมก็คุ้มเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาเรียกว่าแฟนคลับฐานแฟนคลับเขาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ อือหือค่ะ
ครับอืม
ค่ะ มาที่อันดับที่ห้าค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ เสียงอีสานค่ะ
หมอลำเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับอันนี้ก็เป็นหมอลำเขาเรียกว่าหมอลำในตำนานถ้าพูดถึงเสียงอีสานมาตั้งแต่อู้เราติด
ค่ะ โอ้ ย อุ้ยเนาะตั้งแต่เราเรายังเด็กๆอยู่เลยอ่ะ
อืม ครับ
เราเห็นมาตั้งแต่เกิดมาก็เจอเลยเสียงอีสานอืม
อืมแล้วปีนี้เสียงอีสานก็อัพมาหลายอย่างแต่ว่าหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเป็นพูดถึงเครื่องเสียงนะเสียงอีสานเนี่ยยืนหนึ่ง
ค่ะ โอ้ยตายแล้ว
เครื่องเสียงแน่นพูดถึงเครื่องเสียงเขาแน่นเพราะเขาลงทุนไว้แบบในในสมัยนั้นนะเขาลงทุนไว้เต็มจริงๆในเครื่องเครื่องเสียงของเขาแล้วมันก็ไม่ได้
ค่ะอือฮึ ค่ะ อือฮึ
drop ลงมาเลยอ่าโอเคครับราคาเท่าไหร่นะบอกแล้วใช่ไหม
อืม อ่ะ ยังค่ะเสียงอีสานอยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะถึงสามแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะเสียงอีสานเนาะอยู่
ครับ ครับผม อ่าส่วนถ้าถ้าภาคสดสนใจก็สามารถติดต่อไปที่คุณแม่นกน้อยอุไรพรหรือทีมงานอ่าผู้บริหารได้เลยนะครับสำหรับเสียงอีสานเนาะ
ค่ะ ค่ะ มาที่อันดับที่สี่ค่ะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
ครับ อ่าหมอลำหมายเลขหนึ่งนะครับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์เนี่ยหมอลำตัวเนี้ยเขามีมาตรฐานมาหลายสิบปีแล้วนะหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วนะพี่ยาย่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จ้างไปเนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่าด้วยมาตรฐานโชว์เอยแสงสีเสียงอะไรละทุกอย่างมันลงตัวจริงๆมาตรฐานของเขาดีมาก
ค่ะ โอ้โหปีนี้ ปีนี้ไปเห็นนะขออนุญาตพูดนิดหนึ่งไปเห็นโชว์ของแตงโมที่ไม่ใช่ดาราที่เป็นแดนเซอร์น่ะที่ที่แตงโมที่เป็นแดนเซอร์น่ะแล้วที่เขามีโชว์แดนเซอร์เพลงอะไรนะเอ่อเพลงที่กำลังดังอยู่ช่วงหนึ่งนั่นแหละที่เขาเป็นโชว์แดนเซอร์น่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม ครับ
ไปน้ำอายบอน่ะไปบอเออรถไฟน่ะคือเขาเป็นโชว์แดนเซอร์คือน่ารักมากเลยที่มีสองฝั่งสู้กันปีนี้คือโอ้โหเอาแดนเซอร์มาขายแล้วประถมบันเทิงศิลป์นี่คือจุดขายอีกจุดหนึ่งจริงๆแฟนคลับอยู่หน้าเวทีเชียร์กันมันมากค่ะ
อ๋อขึ้นรถไฟเหรอ อ่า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  ครับ อืม ครับผม
อ่ะ
ราคา
อยู่ที่สามแสนถ้วนค่ะถึงสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะประถมบันเทิงศิลป์
อืมก็ อืม
อ่ะแต่มีพิเศษปีนี้อ่าน้องบิวจิตรชริยาค่ะเจ้าของเพลงฮอยกอดคุณยอดรวยซึ่งตอนนี้ไปสังกัดอยู่ที่ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อ ครับ
ซึ่งถ้าอยากได้น้องบิวจิตรชริยาไปร่วมด้วยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งราคาซึ่งไปคุยได้กับคุณพ่อ
พอดับสองนะครับอืม
พ่อดับสองค่ะอืมค่ะ
อ่ะ
อามาที่
ส่วนไปอันดับที่สามนะครับผมอันดับที่สามก็เป็นหมอลำฝั่งกาฬสินธุ์นะครับหมอลำศิลปินภูไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ตอนนี้เขาเปลี่ยนผู้บริหารแล้วมาเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ก็คือคุณมาร์ควงศิลป์คือส่งเขาว่าส่งไม้ต่ออ่าเป็นยังไงราคา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ส่งไม้ต่อ อืมส่งไม้ ราคาอยู่ที่สามแสนค่ะถึงสามแสน สองหมื่น บาทค่ะอืม
แต่ฤดูกาลนี้แอบได้ยินมาว่าศิลปินภูไทยมาแรง
ค่ะ
มาแรงจนหลายๆคนให้ยืนจับมือเลย
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงใช่เออ
ส่วนตัวที่เปิดฤดูกาลมาเนาะชอบโชว์ที่เป็นวัฒนธรรมที่เป็นวังพญานาคน่ะ
วังบาดาล
อุ้ยวังบาดาลโอ้โหขนลุกจริง
อืม เขาสาเขาลือมากเลยนะโชว์เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆอืม
ๆโอ้โห เขาบอกขนลุกอืมเขาบอกขนลุกทีเดียวสำหรับ
ครับผมราคาล่ะคะ
ราคาอยู่ที่สามแสนถึงสามแสนสองหมื่นบาทค่ะอืมสำหรับศิลปินภูไทยค่ะ
อืมนะครับ ครับผมก็คุ้มนะฐานแฟนคลับเขาเยอะมากอืม
ค่ะแน่นอนค่ะอ่ะเรามาที่อันดับที่สองค่ะระเบียบวาทศิลป์ค่ะโอ้โห
ครับผม หมอลำมหาชน
ค่ะ
หมอลำดารามหาลัยหมอลำอันนี้ฉายานะ
โอ้
อ่าราคาล่ะ
อยู่ที่สามแสนถึงสามแสนสองหมื่นบาทค่ะอืมสำหรับเอ่อระเบียบวาทศิลป์ต้องบอกว่าที่ฮือฮาเลยก็น่าจะเป็นชุดแดนเซอร์
ครับผม อืม อ่าอ่าอ่า
ซึ่งต้องบอกว่าแดนเซอร์ที่เป็นชุดที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เปลือยหน้าท้องตรงนี้
อืมได้ผู้ชาย
คือแดนเซอร์ชายที่น้องเซตน้องเต้าหยองน่ะ
อืม
คือแบบโอ้โหเขาบอกว่าทำไมคับคนขนาดนี้สำหรับโชว์เซตนี้ เหมือนแบบว่าเขาบอกว่า เอ๊ะพ่อเอ๊ะเนี่ยให้น้องๆเขาเป๊ะในเรื่องวินัยแบบออกกำลังกายกันเหรอคือคือโชว์ตรงหุ่นดีทุกคนเลยแล้วก็เซตนี้คือแบบเขาสาเขาลืออีกเหมือนกันจริง
อ๋อใช่ใช่ใช่หุ่นดีทุกคนเลยเนาะ อืม แต่ระเบียบเขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องโชว์ของเขาโชว์ด้วยลายเต้นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอืมแล้วฐานแฟนคลับเยอะมากๆอีกวงหนึ่งเหมือนกัน
ๆค่ะ อืม จริง
คุ้มแน่นอนถ้าเจ้าภาพเอาไปปิดวิกหรือเอาไปแสดงที่ไหนคือคนก็เต็มตลอดนะ
ค่ะ ใช่แน่นอนค่ะอ่ะ
ครับมาที่อันดับที่หนึ่งนะครับหมอลำที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้หมอลำโซเชียลนะครับผมอืมหมอลำโซเชียลอ่ะเออหมอลำโซเชียลจริงๆเพราะว่าฐานแฟนคลับเยอะมากฐานแฟนคลับที่มีผู้ติดตามหน้าเพจหลักของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะบอกเลยนะ
อ่า ค่ะ โซเชียล ค่ะ มากมาก อ่าอ่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนคนแล้วก็ฐานแฟนคลับอยู่ในช่อง
โอ้โห
YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือสองล้านกว่า
ค่ะ โอ้โห
ด้วยฐานแฟนคลับของเขาและเขากำลังเป็นกระแส
สุดๆอ่ะ
อืมแล้วราคานี้ก็ไม่ได้เรียกว่าแพงเลยราคาก็อยู่ที่
สามแสนบาทค่ะถึงสามแสนสามหมื่นบาทค่ะ
อืมส่วนเจ้าภาพที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาถึงฤดูกาลนี้เนี่ยบอกว่าคุ้มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มจริงๆเพราะว่าเราเห็นจากหลายๆงานเมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่อุบล
อ่ะ
ก็เต็มอยู่ไหนก็เต็ม
แต่ แต่แต่
วันนั้นไปบ้านผมหนองคายเนี่ยอยู่ริมโขงขนาดว่า
โอ้โห
ริมโขงแล้วนะมี เอฟ ซี จากฝั่งโขงนะข้ามมาชมเยอะอืมนะคุ้มจริงๆเนี่ยต้องเรียกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นราคาค่าจ้างหมอลำแต่ละวงนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง
จริงๆใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็สถานที่จัดงานด้วยว่าอยู่ใกล้ไกลขนาดไหนถ้าเป็นราคาที่อยู่ในกรุงเทพก็อาจจะอีกราคานึงนะครับเพราะว่าเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
on tour แต่ว่าถ้าเป็นกรุงเทพแบบจะต้องติดต่องานจากทางอ่าโบรกเกอร์หรือผู้จัดที่เขาได้คิวไปแล้วนะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ อื นั่นแหละแต่เป็นราคาคร่าวๆนะคะส่วนถ้าเกิดชื่นชอบหรืออยากว่าว่าจ้างก็ติดต่อกันไปได้
ครับผม
ต่อรองพูดคุยกันได้กับทางทีมทีมงานของแต่ละคณะกันคณะว่าอาจจะยังไงนะสามารถต่อรองราคากันได้นี่นะคะเป็นราคาคร่าวๆสำหรับที่เรานำมาฝากค่ะสำหรับเก้าคณะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
โอ้โหไม่แพงเกินไปสำหรับราคานี้
อืม
เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อทีเดียวเพราะว่าปีนี้
จริง
หมอลำแต่ละคณะลงทุนแบบว่าโอ้โหสู้กันเลยสู้กันเลยงัดไม้เด็ดมาสู้กันเลยลงทุนทุกอย่างตั้งแต่ฉากตั้งแต่อะไรลงทุนทุกอย่างอืม
อืม ครับผมจริงครับคุ้มเกินคุ้มแน่นอนครับ
ค่ะอ่ะทีนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ